สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะวันนี้เมนูแนะนำของเราหอยทอดค่ะ หอยทอดนะคะ จะให้กรอบๆเลยจ้านี่นะคะหอยทอดมีหอยแมงภู่นะคะเราใช้แป้งนะคะถั่วงอกนะคะใส่ไข่ด้วยจ้า อันนี้เราจะทอดเราใส่ลงไปเลยนะคะ หอยทอดหอยทอด ให้กรอบๆเลยนะจ้า นี่ค่ะเราจะ พลิกไปพลิกมานะคะ นี่นะคะ ให้เขากรอบๆเลยค่ะ หอยทอดนะคะ หอยทอดอร่อยอร่อยนะคะ วันนี้เราก็เป็นเมนูแนะนำของเรานะคะแต่วันนี้นะคะเราก็จะ ทำหอยทอดนะคะมีนะวัตถุดิบนะคะมีแป้งนะคะมีหอยทอดแล้วก็มี ถั่วงอกนะคะหอยแมลงภู่นะคะ เราจะทำให้เขาแห้งหน่อยนะ นี่ค่ะ ให้กรอบๆเลยจ้ะ หอยทอดมาแล้วนะคะ หนึ่งจานนะคะ เราจะทำแป้งเก็บเอาไว้เลยนะคะแค่ เวลาเราจะทำมาผัดเราก็เอามา ทำได้เลยจ้า ทอดเลยเหลืองเลยค่ะให้กรอบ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  ให้กรอบๆนะคะเมนูแนะนำก็จะเป็นเมนูนะคะสั้นๆนะคะ เราก็จะมาแนะนำนำเสนอนะคะว่าแต่ละวันนี้นะคะเราจะทำเมนูอะไรนะคะให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะ นี่นะคะ ให้เขาเหลืองกันนี้นะคะ เมนูแนะนำมาแล้วจ้า หอยทอดแมงภู่นะคะหอยแมงภู่จ้า เราจะไม่ใส่แป้งเยอะเราจะเน้นไข่หน่อยนะคะ นี่นะคะเน้นไข่นะคะถ้าแป้งเยอะมันจะมีแต่แป้งแป้งกับกับหอยแมงภู่นะคะ เนื้อแป้งเราก็ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะโรยโรยเอา เนี่ยเขาจะกรอบแล้วเราก็แบบนี้เลยค่ะ ให้กรอบนะคะ นี่ค่ะแล้วก็จะปิดแก๊สแล้วนะคะ ปิดเลยจ้ะ นี่ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ วันนี้อร่อยอร่อยนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่พริกไทยมั่งเนาะ นี่กรอบไหมคะ หอยทอดของเรานะคะ อันนี้เป็นเมนูแนะนำนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ เราก็จะมาแนะนำแล้วก็มาบอกวิธีแค่นั้นนะคะ เราจะเป็นคลิปแนะนำสั้นๆนะคะ อืม ให้กรอบๆแบบนี้นะคะไม่ต้องกรอบมากให้พอดีพอดีค่ะ เดี๋ยวเราก็จะโรยด้วย ซอสนะคะซอส เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราขอเอานี่ออกนะคะ เตาแก๊ส กลิ่นหอมชวนเลยจ้ากลิ่นหอมชวนเลยนะคะนี่นะคะกลิ่นหอมหอมหอมนะคะ หอมเลยจ้ะ เราก็ มาโรยด้วยนะคะ เอ่อซอสนะคะ ซอสมะเขือเทศของเรานะคะ เราก็จะแช่เอาไว้ในตู้เย็นนะคะทำแล้วเราก็ใส่ถุงแช่เอาไว้นะคะ มันจะบีบมันจะทำไปง่ายนะคะ นี่นะคะ โรยไปเลยนะคะให้หมดนี่เลยจ้ะ นี่นะคะ ถ้าอยากกินเค็มนะคะเราก็เติมไปได้นะคะ เติมไปได้เลยจ้ะ จะใช้พริกป่นก็ได้นะคะ ใช้พริกป่นนะคะชวนกินชวนทานเลยนะคะ ใช้พริกป่นเลย จะเติมน้ำตาลทรายก็ได้นะคะของเราไม่ต้องไปเติมน้ำส้มเลยนะคะเพราะ เขาปรุงเออซอสมะเขือเทศนี่เขาเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ ค่ะหอยทอดของเราก็แบบง่ายๆเลยนะจ๊ะเดี๋ยวชมนะคะเดี๋ยวขอเอานี่ลงก่อนนะจ๊ะ นะคะนี่นะคะ หอยทอดเรากันเห็นไหมคะร้อนๆหอยแมงภู่ด้วยนะคะ เนี่ยโรยด้วยน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้ม นะคะน้ำจิ้ม มะเขือเทศนะคะนี่ค่ะก็เลยขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้กันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ